สวัสดีครับ วันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับ พอดีเปื่อนมาแอวหาจะปาไปกิน ลาบบ้านป่าสานะครับ บ้านป่าสาก็อยู่ในเขตอำเภอเวียงเชียงรุ้งนะครับ เป็นกับข้าวเมืองนะครับ ประเภทลาบประเภทซ่าต้มขมแกงอ่อมอย่างประมาณนี้นะครับ ครับแล้วเขาจะเดินทางแล้วครับ ตอนนี้ ครับ ใครผ่านไปผ่านมานะครับ ถ้าจากเชียงรายจะไปเชียงของนะครับ จะผ่านอำเภอเวียงเชียงรุ่ง ก็จะมีร้านลาบให้กินแบบลำๆเลยนะครับ ครับเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ ครับ ตอนนี้เขาก็ผ่านอำเภอเวียงเชียงรุ่งมาแล้วนะครับ แล้วเขาจะไปที่บ้านป่าสาอำเภอเวียงเชียงรุ่งนะครับ ครับ นี่ก็เป็น ที่ว่าการอำเภอนะครับ ทางซ้ายมือครับทางขวาก็เป็นโรงพยาบาลเวียงเชียงรุ้งนะครับ ไปแหมสักประมาณ 5 กิโลนะครับแล้วก็ถึงนะครับ ครับ ตอนนี้เขาจะเข้าหมู่บ้านบ้านป่าสาแล้วนะครับ ครับ ไปแหมน้อยเดียวนะครับ ก็ถึงแล้วนะครับ ครับ ตอนนี้เขาก็จะใกล้ถึงแล้วนะครับ ร้านลาบป่าสาอยู่ติดกับ ตึกสิ่งงามๆนี่นะครับ บ้านเจ้าของร้านกับ หลังมโหฬารนะครับ ครับ นี่นะครับ เป็น ครับ ลาบป่าสานะครับ บรรยากาศทางใน เป็นบ้าน ทรงไทยนะครับหลังใหญ่นะครับ ราคากันเองนะครับ นะครับบรรยากาศในร้าน เราจะนั่งข้างล่างนี้นะครับ สะดวกสบายดีนะครับ ครับ วันนี้อาหารก็เริ่มมาแล้วนะครับ ทอดรวม นี่อย่างครับ
ดิบกระเจ้า
ครับลาบดิบตัว
ต้มแซ่บกับต้ม
ต้มแซ่บก็ต้มขม นี่ต้มแซ่บ ต้มแซ่บนะครับ น่ากินครับ นี่ครับต้มขม ทอดรวมเดี๋ยวเราจะรอลาบจีนกันนะครับ ครับ อันนี้ก็เข้ากับพร้อมแล้วนะครับ ลาบวัวนะครับ ทอดรวม ต้มแซ่บ ต้มขมนะครับ อย่าลืมนะครับผักกับลาบด้วยนะครับ แล้วก็หัวเจือมันหน่อย <laughs> ครับ เราจะจิ้ม อันนี้เป็นต้มแซ่บเออนี่ต้มขมนะครับ ต้มขม เป็นแม่มันนะครับเนาะ ผมจมลอมนะครับเนาะ ปัญหาอยู่ครับ ครับ นี่เราจะจิ้มต้มแซ่บนะครับ น่ากินมากๆนะครับ ลาบป่าสา ให้ผ่านไปผ่านมาทางเชียงรุ่งนะครับมาแวะกินได้นะครับถ้าจะไปยังของกับซ้ำดีนะครับ แวะลองท้องก่อนนะครับ อาหารเหนือนะครับ แซ่บได้ใจครับ <laughs> ครับมันจะเป็นทอด รวมนะครับ มันจะเป็นเครื่องในนะครับ ไส้ นี่นะครับ กรอบเลยครับ ฝีมือจะได้นะครับร้านนี้ ครับเดี๋ยวเขาจะจิ้มลาบกันเนาะ <laughs> ลาบวัวนะครับ ครับ ตัดข้าวให้หน่อยนะครับก่อนจะกินลาบ
<laughs> อืมดีกาลง YouTube กินเหล้าไป
นิดหน่อยนะครับเนาะ ครับ องลงควายนอน <laughs> นะครับ เครื่องใน เป็นตีนเป็นตีนนะครับ ครับ ขอบคุณนะครับ สุดยอดนะครับ เรามาแวะดูนะครับ ลาบป่าสาเชียงรุ่ง น่ากินมากๆนะครับกับข้าวหลายอย่าง ครับผม
กินกับพักมือพอด้วยนี่ พักที่รู้จักนะครับ
ที่ห้องพักข้าวตองนะครับ
พักกระสด
ผักสดนะครับ กับข้าว ก็จื่อของอำเภอเวียงเชียงรุ่งนะครับลาบป่าสา แล้วมาลาบแล้วเนาะ
เหมาะเนี่ย
ต้มตำน้ำมา
ให้ได้รับแบบให้ขนาด
ครับ
ผักกระสดนะครับ หลายอย่างกับลาบสมุนไพรทั้งนั้นนะครับ สุดยอด ให้ผ่านมาแถวเชียงรุ่งนะครับมาแวะกินได้นะครับ ลาบป่าสา ทางผ่านจะไปอำเภอเวียงเชียงรุ่ง เราจะไปเชียงของนะครับ รับรองได้การันตี
เปิด8 โมงครับ ถึง5 โมง
เปิด8 โมงเช้านะครับ ถึงตอนเย็น5 โมงนะครับ
ถ้าผมมาจากเที่ยงเนาะ
ต้มผมครับ ครับ วันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับ ก็บ่ได้ทำอาหารเองนะครับ ปามากิ๋นตี้ร้านลาบป่าสานะครับ เปลี่ยนบรรยากาศนะครับ จะใดฝากติดตามผลงาน ชีวิตคนบ้านนอกนะครับ ชอบให้กดไลค์ ใช่ให้กดแชร์นะครับ และอย่าลืมกดซับสไครบ์ให้ด้วยนะครับ ครับผม บ๊ายบายครับ